สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ข่าวดี ประกันสังคม ผู้ประกอบอาชีพอิสระ มาตรา 39 มาตรา 40 และมาตรา 33 ที่ยังไม่เกิดสิทธิ์ว่างงาน ขอยื่นรับสิทธิ์ช่วยเหลือจากทางภาครัฐ เดือนละ 5,000 บาท ได้นาน 3 เดือน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารที่ออกใหม่ด้วยนะคะ ด้านนายทศพงศ์ กิตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ผู้ที่ประกันตนที่ประกอบอาชีพอิสระ มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่ส่งเงินสมทบด้วยตัวเองเข้าระบบประกันสังคม จะได้รับการดูแลคุ้มครองจากระบบประกันสังคมอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนภาคสมัครใจมาตรา 39 กรณีเจ็บป่วย และกรณีชราภาพ ส่วนผู้ประกันสังคมมาตรา 40 จะได้รับความคุ้มครองขึ้นอยู่กับทางเลือกในการจ่ายเงินสมทบ เช่น จ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ การเจ็บป่วย หรือบำเหน็จ หรือชราภาพ โดยผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 นั้น จะไม่มีเงื่อนไขในการขอรับประโยชน์ในกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคม ทั้งนี้รวมถึงผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบยังไม่ครบ 6 เดือน ซึ่งยังไม่เกิดสิทธิกรณีว่างงานด้วย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2563 เห็นชอบให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 สามารถได้รับเงินช่วยเหลือตามมาตรการดูแลจากทางภาครัฐ โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยรายได้ให้เดือนละ 5,000 บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 ถึงเดือนมิถุนายน 2563 ค่ะ ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมขอให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ โดยกระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนในวันแรกในวันที่ 28 มีนาคม 2563 นี้เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนไปถึงเวลา 18 นาฬิกา โดยนำหลักฐานคือ ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลนายจ้าง ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์เราไม่ทิ้งกัน เมื่อผ่านการลงทะเบียนและตรวจสอบคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว ก็จะได้รับเงินภายใน 5 วัน โดยการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น พร้อมเพย์ ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน หรือสามารถโอนเข้าบัญชีโดยตรง ในกรณีมีข้อสงสัย ขอให้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 273 9020 ต่อ 3558 ค่ะ
และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ